โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมา รีวิว ฟาร์มไก่นะครับของ map พี่หมิวนะฮะซึ่งก็ map นี้ถือว่าเป็น map ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ อยู่เหมือนกันนะถ้าคอมใครไม่แรงจริงก็ อย่าหาเล่นเลยดีกว่านะครับโอเค ซึ่งฟาร์มไก่นะครับก็จะอยู่ทางฐานที่มั่นของเราเลยนะสำหรับใครที่โหลด map พี่เหมียวมาเล่นนะครับ อันนี้คือเรามาถึงฟาร์มไก่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟาร์มไก่นะฮะ นี่ก็มีสัญลักษณ์บอกไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เอาล่ะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราพามาดูฟาร์มไก่กันเลยดีกว่า เริ่มแรกผมจะรีวิวชั้นบนก่อนนะครับ ชั้นบนนี้ผมเดาๆว่าก็ไม่น่ามีอะไรนะทุกคนเป็นชั้นดาดฟ้าปกติเลย นะครับเป็นชั้นดาดฟ้าปกตินะ ผมเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ชั้นดาดฟ้าปกตินะ มันเป็นชั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นชั้นฐานที่มั่นของเรานะซึ่งผมก็รู้นะครับซึ่งผมก็ไม่ใช่ดิซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ซึ่งก็ผมจะขอบอกนะครับว่าเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ โอเคนี่คือฟาร์มไก่นะครับผมไม่รู้ว่าเสียงจะดังเกินไหมนะ ก็วงจรนะครับหลักๆจะมี2วงจรนะครับก็คือวงจรแรกเป็น วงจรตัวนี้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับวงจรที่2นะครับก็เป็นวงจรตัวนี้นะครับ โอเค ซึ่งถามว่า redstone นี้ไปหาไหนนะครับก็นี่ไงครับเข้าตัวยิงนี่นะ แล้วก็ hopper นะครับก็จะแยกไว้ชัดเจนนะว่าเป็น ไก่ ดิบกับไก่สุกนะฮะซึ่งก็แยกไว้ชัดเจนเนาะซึ่งถือว่าแกทำได้ดีมากเลยนะ แล้วเรามาดูผลผลิตกันครับโอเค ทุกคนดูผลผลิตนะฮะ ดูไว้นะครับ ดูครับดูเรื่อยๆนะฮะ ผมไม่ได้เอา game mode นะครับผมย้ำนะครับว่าผมไม่ได้เอา game mode หรือไม่ได้เสกมานะครับเห็นไหมถ้าผมเสกมามันต้องเต็มแล้วอันนี้ก็ถือว่าผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับบางคนบอกว่าผมเสก game mode มา เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก็ได้ครับ เดี๋ยวนะ ทับ GAMEMODE game mode 1ปั๊บเห็นไหม คุณไม่มีสิทธิ์ใช้คำสั่งนี้ เห็นไหมครับผมบอกแล้วครับว่าแมปนี้ใช้คำสั่งไม่ได้เพราะเจ้าของแมป ไม่ใช่ผมฮะถ้าเป็นผมผมก็จะเปิดคำสั่งไว้อยู่หรอกครับผมนะ อันนี้ก็ไก่ดิบครับแยกไว้ชัดเจนเนาะ วงจรหนาแน่นขนาดนี้ผมว่า ยังไงก็น่าจะสมบูรณ์นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนาะเห็นไหม ยังมีตกหล่นอยู่เลยนะครับผมบอกแล้วครับว่า ผมไม่ได้เสก game mode มานะครับ เพิ่มเติมครับตรงนี้นะครับเป็นฟาร์มหญ้านะฮะ เป็นฟาร์มเมล็ดข้าวเนาะ ก็ สามารถให้อาหารไก่ได้เลยนะครับ นี่นะก็ค่อนข้างที่จะแหลกนิดหน่อยนะครับ โอเคก็ลงไปเลยนะ มีอัดกันตัวนึงด้วยนะ โอเคขึ้นไม่ได้นะครับ โอเคซึ่งเมื่อกี้ผมทำเมล็ดข้าวหล่นไว้ไม่รู้ว่าหล่นไว้ตรงไหนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผม GMEMOD ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็สังเกตว่าช่วงนี้คลิปหายหมดเลยนะครับโอเคเนาะโอเค สำหรับคลิปนี้ผม ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายทุกคน